ค่ะวันนี้มาพบกับเฟิร์นนะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือนะคะ วันนี้เฟิร์นมาอัปเดตสต็อกรถให้ดูนะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Revo Z Edition นะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ ไปค่ะเราพาไปดูเริ่มต้นที่กระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคะอ่าขอบจะเป็น สีออกเทาเป็นโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟธรรมดานะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ ภายในข้างในนะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ หรือไฟตัดหมอกอยู่ข้างใน อ่า ตัวนี้จะมีเขี้ยวหมู เขี้ยวหมูป่านะคะ อยู่ข้างด้านข้างนะคะ อยู่ตรงแก้ม อ่า ตัวนี้นะคะ ล้อนะคะจะเป็นแม็กเวลห้าก้านนะคะ สัญลักษณ์ไฮแลนเดอร์ จะอยู่ด้านข้างประตูนะคะ ตัวนี้กระจกจะเป็นสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ ภายในตัวกระจกนะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ เจ้าตัวนี้ ไปค่ะ เราไปดูด้านหลังกันเลย ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ Z Edition ก็คือจะอยู่ด้านท้ายกระบะนะคะ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกจะอยู่ด้านท้ายกระบะนะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ อ่า สัญลักษณ์รีโวนะคะ ไฮลักซ์รีโวจะอยู่ด้านข้างนะคะ อ่า ไปดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ อ่า สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เลย จอจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หก speed นะคะ มีโหมด Power Mode กับ Eco Mode ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไมล์ไม่เยอะเลยค่ะ ไมล์เพิ่ง ห้าหมื่นหกพันกิโลเท่านั้น อ่า ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ นี่เลย ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ดูด้านหลังได้เลย อ่า เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำอย่างนี้เลย ภายในคือสวยมาก คันนี้นะคะ ห้ามพลาดนะคะ ใครที่ชอบรีโวนะคะ ห้ามพลาด อ่า ไปค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะไปสรุปราคาด้านหน้าให้นะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Toyota Revo Z Edition นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น เก้าพัน บาทนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สำหรับเจ้าตัวเตี้ยเขี้ยวหมูป่าตัวนี้เลย อ่า ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube เฟิร์นด้วยนะคะ เฟิร์นจะได้มีกำลังใจในการอัปเดต YouTube ให้ดูบ่อยๆเนาะ ดูสต็อกรถเข้ามาบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ